พระเจ้าตรัสว่า ศัตรูของอิสราเอลออกมา ฉันควรจะสร้างปรากฏการณ์ของคุณ แตรเรียกของพระเจ้า Trumpet Call of God 31 ธันวาคม 2552 จากองค์พระผู้เป็นเจ้า พระเจ้า และพระผู้ช่วยให้รอดของเรา พระวจนะของพระเจ้าตรัสกับทิโมธีสำหรับทุกคนที่มีหูที่จะได้ยิน พระเจ้าแห่งอิสราเอลตรัสดังนี้ว่า ถึงเวลาแล้วที่เราจะลุกขึ้นและไว้ชีวิตประชากรของเรา แท้จริงแล้วเราจะเหยียดมือของเราออกไปช่วยพวกเขาให้พ้นทุกคน ใช่แล้ว ผู้เชื่อและคนชั่วร้ายจะต้องรอดเหมือนกัน แม้แต่ทุกคนที่อาศัยอยู่ในแผ่นดินของเรา ดินแดนที่เราสัญญาไว้กับอับราฮัมและได้มอบให้แก่เชื้อสายของเจคอบตลอดไป แต่จงให้มันรู้และให้ผู้คนเข้าใจ เราจะทำสิ่งนี้เพื่อเห็นแก่นามของเราเอง เพราะถึงเวลาที่จะเผยพระหัตถ์ของเราต่อผู้คนในโลกนี้ ถึงเวลาแล้วที่พระนามของพระยาเวห์พระเจ้าของเจ้าจะเป็นที่รู้จัก เพราะเราจะทำให้นามของเราดังไปทั่วโลก ดูเถิด มันจะดังก้อง มันจะดัง และพลังของเราจะถูกเปิดเผยอย่างทั่วถึง แล้วจะรู้ว่าตามที่เขียนไว้และเราเองก็ได้กล่าวไว้แล้วว่าเราคือพระเจ้า และเราได้กระทำต่อเจ้าเพื่อเห็นแก่นามของเราเอง ไม่ใช่ตามวิถีทางชั่วของเจ้า หรือตามการกระทำอันเสื่อมทรามของเจ้า โอ้พงศ์พันธุ์อิสราเอล องค์พระผู้เป็นเจ้า พระเจ้าตรัส เพราะฉะนั้นขอให้ประชากรของเรากราบขอบพระคุณ และให้ผู้ที่ไม่เชื่อพระเจ้าพิจารณาและร้องไห้เพราะจิตวิญญาณของเขา ปล่อยให้สติปัญญาของเขาล้มเหลว และหัวใจของเขาละลายเหมือนขี้ผึ้งหน้าไฟ และให้ศัตรูของเราทุกคนเกรงกลัว ให้ทุกคนในโลกสั่นสะเทือน ดูเถิด ฉันกำลังยืนอยู่ ฉันจะลงมายืนหยัด และความโกรธของเราก็พุ่งขึ้นต่อหน้าเรา ดูเถิด ศัตรูของอิสราเอลมารวมตัวกัน ความคิดชั่วร้ายได้เข้ามาในใจพวกเขา ดูเถิด เราได้ทำให้พวกเขาแข็งกระด้าง เพื่อจุดประสงค์ของเรา โดยกล่าวว่า ออกมา รวบรวมเข้าด้วยกัน มาเร็วๆนี้ ใช่แล้ว บรรดาประชาชาติที่ชั่วร้าย มาเถิด ทำสัญญาแล้วออกมา คุณและกองทัพของคุณกับคุณ ใช่ มาต่อสู้กับดินแดนที่เรามอบให้แก่ประชากรของเรา มาเร็วๆนี้ เพื่อทำลายและยึดเอาของที่ริบมา ถึงเวลาแล้ว และฉันกระตือรือร้นที่จะทำตามพระประสงค์ของเรา ยืนหยัดอย่างรวดเร็วในแนวรบ ปกคลุมดินแดนเหมือนเงา และเล็งเพราะเจ้าจะต้องถูกตัดลง เราจะฟันเจ้าลงเหมือนข้าวสาลีลีบอยู่หน้าเคียว เหมือนฟ่อนข้าวที่เป็นโรคทิ้งไว้ในทุ่งโล่ง กลายเป็นตอข้าวหน้าไฟ พระเจ้าตรัส ดูเถิด เราจะทำให้เจ้าเป็นที่ประจักษ์ และเจ้าจะเป็นหมายสำคัญแก่ทุกประชาชาติ แม้แต่ดวงอาทิตย์ก็ยังต้องถูกบดบัง และคุณและพรรคพวกของคุณจะถูกโจมตีด้วยมือของเราเอง ใช่แล้ว ฉันจะฟาดคุณลง และเติมเต็มหัวใจของคุณด้วยความบ้าคลั่ง เพราะเราคือพระเจ้า พระเจ้าผู้ทรงครอบครองในอิสราเอล พระเจ้าที่แท้จริงองค์เดียวเท่านั้น ผู้สร้างสวรรค์และโลก ยะฮูวา